Marco. I just hit this lotto. I'm building up my
ไม่ว่ากูเล่นเกมอะไรอ่ะกูเล่น Roblox เพื่อน map The Walking Dead Dinosaur map จำลองการเล่นเป็นไดโนเสาร์แม่งมีหลากหลายชนิดให้เลือกเลยมึงเอ้ย งับ ลองได้ด้วย วิธีการเอาชีวิตรอดไล่แดกคนอื่นแล้วก็กินน้ำ ดูหลอดข้างๆนะจอดทางซ้ายตรงกลาง โอ้ยแหลก ไอ้เหี้ย ไปดีกว่าสไปโนซอรัสเราก็คือทีเร็กนะเว้ยก็ไม่กลัวมึงหรอก สวัสดีครับโอ้เหี้ยมันกัดจะตายโอ้ อุ้ยเนื้อครับพี่ผมกินได้เปล่า พี่ครับ ผมกินได้หรือเปล่าอ่ะร้องใส่แล้วนะเว้ย กินได้นะให้กินใช่ไหมให้กินใช่ไหมขอบคุณนะ อ่าไม่กิน ไม่กินหน่อยกินหน่อยครับกินหน่อยครับ เฮ้ เหงอ แม่งกัดกูแม่งกัดกูแม่ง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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ามากัดกู โอ้ยเหี้ยหายเกือบตายกู เลือดแดงเลยกูเนี่ย กูไปอยู่แล้วกูไปอยู่แล้วไอ้กูแล้ว
บอสเทียนี่คือวันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยให้ติดต้นไม้ไม่จ้ะจ้า จ้าจะฆ่ากูไม่อ้า อ้า นี่คือหน้าตาไดโนเสาร์ที่จะให้มึงเลือก เอาตัวไหนบ้างหรอนี่มีหลากหลายเผ่าพันธุ์เลยเว้ย ไอพวกนี้เสีย Robux
They say you too priced up, but I think that I lost.